โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ในอีเวนต์นี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะวิธีการทำอีเวนต์ใหม่นะครับ ไม่ค่อยจะต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะต้องปลูกต้นถั่วกันอีกแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เซตที่เราจะใช้ไว้เก็บของก็จะผมจะใช้ประมาณนี้นะ ใช้ตัวของ Giant Ant นะครับ แล้วก็ตัวของ Stegosaurus นั่นเองนะ ใครไม่มีตัวของ Giant Ant ก็ใช้ Stegosaurus ก็ได้นะครับ นะครับ เวลาที่เราเก็บของเนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่จะได้ของมากเป็น สอง เท่านั่นเองนะ จากนั้นเราก็ปลูกต้นถั่วให้เรียบร้อยนะนี่นะครับ ถ้าใครที่ปลูกหลายๆรอบแล้วนะครับ ก็จะสามารถวาร์ปขึ้นมาได้นะ ตัวของ Portal นะครับ หรือว่าประตูมิตินั่นเองนะครับ ก็ให้เรามาที่ยักษ์คนนี้นะนะครับ เราสามารถถามเขาได้นะครับว่าเราจะเป็นเพื่อนกันยังไงนะฮะ เขาก็จะบอกว่าถ้าคุณเอาอาหารมาให้ฉันเนี่ย เราก็จะเพิ่มความเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะฮะ อันนี้คือขายแบบปกตินะนะครับ เราสามารถรีได้ด้วยนะครับตรงนี้นะ อันนี้คือยิ่งถ้าเราปลูกต้นถั่วบ่อยๆนะครับ เขาก็จะปลดล็อกนี้นั่นเองนะ โอเค แล้วก็ไปที่ตัวของ Friendship ตรงนี้นะครับ ในอีเวนต์นี้นะ ผมว่าพวกข้างล่างตรงนี้นะครับนะครับ ถ้าทุกคนไม่ได้ต้องการพวกนี้ขนาดนั้นนะครับ ก็ทำแค่เลเวลหนึ่งก็พอนะครับ ในส่วนตัวของ Friendship นะ เราก็สามารถซื้อในส่วนของ Sky Root Chest ได้แล้วนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำ Friendship เยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็กด Restock ตรงนี้ได้นะครับ Friendship นะครับ เพิ่มยังไงนะฮะ นั่นก็คือการทำอาหารให้เขากินนั่นเองนะ แล้วทำอาหารเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะ ก็ให้เราหาคำว่า Garden Guide นะฮะ ให้เรากดเปิดมานะครับ เราก็จะขึ้นตัวหน้านี้นะฮะ หน้านี้หน้า Player แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ Achievement ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Call Plants ตรงนี้นะ ก็กด Explore นะฮะ จากนั้นนะครับก็จะเห็นตัวของ Quest ต่างๆนะ ในระดับ Common Uncommon Rare นะครับ พวกนี้นะ ให้เราไปที่ Common ก่อนครับ อันนี้ทำง่ายสุดนะ เข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นภารกิจต่างๆนะครับ ให้เราทำตามนี้เลยนะ แรกก็จะเป็น Shovel นะครับ หรือว่าทุบทิ้งอ่ะครับหนึ่งร้อยต้นนะ อันที่สองก็จะเป็นเก็บเกี่ยวแครอทสองร้อยผลเขาเรียกว่าผลปะสองร้อยหัวนะฮะ จากนั้นก็เอาแครอทไปให้เพื่อนนะครับ แบบ gift นะ ไม่ใช่แบบ trade นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขายสตรอเบอรี่นะครับห้าร้อยผลนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเอาสตรอเบอรี่ให้คนอื่นนะครับอีกห้าผลนะ เราก็จะได้ตัวของ Cooking Kit มานะครับ เวลาถ้าได้มานะเขาจะอยู่ใน cosmetic ของเราตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ตั้งไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ นี่นะครับเราก็สามารถทำอาหารไปให้คุณยักษ์กินได้แล้วนั่นเองนะ ซึ่งคะแนนความเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็จะขึ้นตามระดับความ rare ของอาหารนั่นเองนะครับ อย่างเช่นระดับ rare แบบนี้นะครับก็จะได้ไม่เยอะเท่ากับระดับที่สูงกว่านั่นเองนะ ถ้าใครที่มี Bone Blossom นะครับก็แนะนำว่าทำอาหารที่มันแบบระดับ Transcendent จะดีมากๆเลยนะครับนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับจะใช้ Sugar Glaze นะครับ แล้วก็แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวของ Bone Blossom นั่นเองนะ ผมก็จะใช้แบบอันเล็กๆนะครับ เพื่อที่เวลาในการทำอาหารเนี่ยจะได้ไม่เยอะนั่นเองนะครับรอเจ็ดนาทีนะฮะ แต่ว่ามันมี trick อยู่นะครับทุกคน นั่นก็คือให้เราย้ายไปอีกสวนหนึ่งฮะ แล้วเราก็จะมีอีกหม้อหนึ่งในการทำอาหารทุกๆห้านาทีเราก็จะได้อาหารทั้งหมด สอง อัน ผมได้ระดับ rare แล้วก็ Legendary มานะ เดี๋ยวมาดูกันระดับ rare เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับระดับ rare ของผมได้ สี่ แต้มนะ บางเมนูก็ได้น้อยกว่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะถูกปากเขาหรือเปล่านั่นเองนะครับ ในส่วนของอาหารนะ อันนี้เป็นซุประดับ Legendary นะครับ นี่นะครับก็ได้สี่แต้มนะ ว่าผมคิดว่ามันเขา น่าจะไม่ค่อยถูกปากมั้งตอนนี้เลเวลสี่แล้วนะครับมาดูกันว่าเขาจะปลดล็อกอะไรให้เราบ้างนะฮะนี่นะฮะก็จะปลดล็อกตัวของ flare melon นั่นเองนะโอเคหลักๆนะฮะก็คือปลดล็อกตัวนี้นะสำคัญสุดในอีเวนต์นี้นะฮะเพราะว่าทุกคนก็ต่างตามหาตัวของกริฟฟินกันใช่ป่ะครับผมคิดว่าปลดแค่เลเวลหนึ่งก็พอแล้วมั้งแต่ดูเหมือนว่าตัวของ gnome ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษนะฮะนะครับนั่นก็คือสุ่มผลไม้นะครับทำให้ติดสถานะใหม่นะครับสุ่มผลไม้ติดสถานะนั่นเองนะและอีกทางหนึ่งนะครับนั่นก็คือการใช้โต๊ะ craft ตรงนี้นะแต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับที่จะเอาตัวของ seed pack แล้วก็เอาไข่เนี่ยมาแลกตัวนี้นะแต่ถ้าใครที่ได้ตัวของห่านสีทองมาแล้วก็มาแลกตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการห่านเพิ่มแล้วนะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำภารกิจในอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะก็คิดว่าไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ต่างจากอันเดิมมากเท่าไหร่นั่นเองนะก็คือทำอาหารไปให้เขาเพิ่มแค่นั้นเลยนะฮะแต่ว่าการรีก็ยังใช้ตังรีเหมือนเดิมนะฮะก็รีทุกวันแล้วกันนะผมก็จะรีแบบพอตัวแล้วกันนะฮะ โอ้ คราวออฟตอน ปินเซตตอนอยู่ไหน โอ้ ไม่มีเลยฮะอ่ะอีกเจ็ดแพ็ค มาไหมพิเศษตอน โอ้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มาเฉยเลยฮะเจ็ดแพ็คโอ้อย่างเวอร์เมื่อเช้าคือผมสุ่มไปร้อยกว่าแพ็คอะไม่มาเออสุ่มเจ็ดแพ็คมาเลยว่ะ